สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท UCI Media จำกัด เสนอ รายการจุดประกายผู้หญิง ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
สวัสดีค่ะพบกันในรายการจุดประกายผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
กับดิฉันกุ้งปนัดดารักษาแก้วค่ะ
ค่ะและดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคลาค่ะ
ค่ะจากครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ทราบแล้วนะคะว่าเราจะเลือกการใช้เสาอากาศแบบไหนนะคะ ให้เหมาะสมแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรับชมทีวีดิจิตอลค่ะ
และอย่างนี้เราจะมีวิธีการติดตั้งเสาอากาศแบบไหนให้รับสัญญาณได้ดีที่สุดคะคุณกุ้ง
ง่ายๆเลยค่ะพี่หนูนา พอเดี๋ยวนี้นะคะดิจิตอลทีวีของเราใช้เสาอากาศที่เป็นระบบ UHF ค่ะ จึงง่ายในการติดตั้งนะคะ และเดี๋ยวนี้ค่ะ บางรายผู้ผลิตนะคะเขาก็ผลิตเป็นชุดสำเร็จออกมาค่ะ จึงสามารถติดตั้งแบบง่ายๆ หรือที่เราเรียกว่า DIY ค่ะ หรือว่า Do it yourself นะคะ เพียงง่ายๆค่ะเขามีชุดประกอบสำเร็จที่มีข้อต่อที่ต่อกับตัวเครื่องทีวี แล้วเราก็นำอุปกรณ์พวกนี้นะคะ ไปติดตั้งของประตูหรือว่าหน้าต่างค่ะ ไม่ต้องออกไปปีนเสาข้างนอกนะคะ ติดตั้งบนหลังคาให้วุ่นวายเหมือนในอดีตสมัยก่อนเลยนะคะ
โอ้โห แบบนี้แสดงว่าเราไม่ต้องพึ่งพ่อบ้านแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ใช่เลยค่ะพี่หนูนา พอเราติดตั้งเสร็จนะคะ เราก็จะเพลิดเพลินกับการรับชมภาพที่คมชัดมากเลยค่ะ แต่ในครั้งหน้านะคะ อย่าลืมมาติดตามชมกันค่ะว่าเรามีวิธีการเลือกซื้อกล่องทีวีดิจิตอลยังไง ให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ
แต่ว่าในช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ พี่หนูนาก็จะมีเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชม และก็คุณกุ้งด้วยนะคะ
ค่ะ แต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ราฟรองเซ เอ็กซ์ตร้าพาเซนตราเซรั่ม นวัตกรรมของเซรั่มช่วยปรับสภาพผิว เพื่อสุขภาพผิวที่ดีบนใบหน้า by ราฟรองเซ่
นิรภัยโคราชจากปภ88ว2
มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราชรับทราบ เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท UCI Corporation จำกัด
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
กลับเข้ามาสู่ช่วงจุดประกายผิวค่ะ และวันนี้พี่หนูนาก็จะนำเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมฝากบอกคุณกุ้งด้วยนะคะผู้หญิงเราไม่อยากแก่ใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ
เวลาเราแก่เนี่ยเนาะริ้วรอยมันมาหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ทั่วใบหน้าของเราเราจะทำอย่างไรเรามาดูสาเหตุก่อนค่ะคุณผู้ชมสาเหตุแรกนะคะนั่นคือการนอนไม่พอ
ค่ะ
พอนอนไม่พอเสร็จแล้วก็หงุดหงิดเกิดความเครียดขึ้นมา ความแก่มันก็มาเพราะเราสูญเสียน้ำบนผิวเราเพราะเรานอนดึกนะคะเรานอนไม่พออันดับ2ใครที่สูบบุหรี่เป็นประจำอันตรายต่อปอดไม่พอนะคะเป็นอันตรายต่อผิวพรรณให้กับเราไม่ใช่แก่เฉพาะหน้าแก่ทั้งตัวค่ะแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะบางคนบอกว่าเอ๊ะการแก้ปัญหาเราจะทำอย่างไรในยุคสมัยนี้ต้องบอกขอบคุณนวัตกรรมใหม่ๆที่มีสิ่งดีๆมาทำให้สาวๆหลายๆคนเนี่ยดูไม่แก่เลยถ้าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยแล้วร่องลึกแล้วหรือผิวแก่ไปแล้วเนี่ยพี่หนูนาอยากจะแนะนำให้ใช้เซรั่มที่เขาช่วยในการฟื้นฟูสภาพผิวหน้าของเรากระตุ้นในการสร้าง growth hormone ใต้ชั้นผิวให้กับเราใครที่ผิวแก่แล้วนะคะเหี่ยวแล้วการสร้าง growth hormone คือการสร้างธาตุหนุ่มสาวใต้ชั้นผิวของเราเราก็จะกลับมาเป็นสาวอีกครั้งค่ะคุณกุ้ง
ค่ะถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามตอนนี้ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เปิดรับสมัครตัวแทนทั่วประเทศค่ะเพียงสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยค่ะ
หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ Facebook ราฟองเซ่ประเทศไทยค่ะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากร้าน My Mom Made ค่ะ
UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
นิตยสารโค
Smart Bomb ผู้ผลิตสื่อวิทยุคุณภาพทั่วประเทศ
บริษัท UCI Corporation จำกัดตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่า
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
เวลาของเราหมดลงอีกแล้วค่ะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ